ก็วันนี้ดีใจมากเลยที่ทุกคนมา ให้กำลังใจกันตรงนี้นะครับผมก็ ประทับใจไฟสองหน้า โอเค ได้เข้ากันอยู่ก็วันนี้เนี่ยมีเพลงหลายเพลงเลย ที่ เลือกมาร้องวันนี้ แล้วก็พอดูรายชื่อเพลงปุ๊บเนี่ย เพลงนี้เนี่ย จะบอกว่าผมไม่เคยฟังมาก่อนเลย ซึ่งมีหลายเพลงมากที่มันเป็นแบบนั้น เอ๊ะพออ่านไปอ่านมา นี่มันไวทองลำลึกหรือเปล่า ยังไงกันแน่ แต่ว่าเพลงนี้ พอฟังแล้วเฮ้ยเพราะมากชอบมากแล้วก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีมาก ความรักที่ทุกคนมอบให้ ผมอยากให้มันเป็นเหมือน หยดน้ำหยดน้ำ อย่างนี้ เพียงวันละเล็ก ละน้อยให้มันเป็นไปอย่างนี้ทุกวัน ให้เหมือนหยดน้ำที่มันหยดลงที่เดิมเสมอ รู้ว่ารักแต่อย่าใจร้อนเลยนะเธอ ให้เป็นแค่น้ำหยดน้อยหยดลงเบาๆที่พื้นหัวใจ ให้รักซึมซับลงไปประจำเหมือนเดิมเสมอ และให้รู้เดี๋ยว เนื่องจาก มั่วเนื้อ เราเลยคิดว่าทุกคนครับ restart เครื่องใหม่ เอาใหม่ ต้องขอโทษทุกคนด้วย เราไม่อยากให้มันเป็นการขัดจังหวะ อยากให้ทุกคนฟังอย่างสุนทรี <laughs> เพียงวันละเล็กละน้อยให้มันเป็นไปอย่างนี้ทุกวัน ให้เหมือนหยดน้ำที่มันหยดลงที่เดิมเสมอ รักน้อยๆแต่มาคงที่จะเจอ ให้พอชื่นใจให้เป็นแค่น้ำหยดน้อยหยดลงเบาๆที่พื้นหัวใจ ให้รักซึมซับลงไปประจำทุกวันเสมอ รู้ว่ารัก แต่อย่าใจร้อนเลยนะเธอให้วันพรุ่งนี้ช่วยพิสูจน์ความรัก ให้วันเวลารวบรวมรักที่ได้จากเธอทางอีกแสนไกล ให้เราต้องเจอ ค่อยๆไป เธอจะดีไหม ทำทีละนิด ละน้อยและคอยดูแลให้รักงดงามเมื่อน้ำเพลงน้ำจะกลายเป็นทานน้ำเย็นสดใส และรู้ว่าเป็นความรักจากใจ เพียงไม่ช้า ไม่นาน ขอบคุณครับ ให้วันพรุ่งนี้ช่วยพิสูจน์ความรัก ให้วันเวลารวบรวมรักที่ได้จากเธอทางอีกแสนไกล ที่เราต้องเจอ ค่อยๆไป เธอจะดีไหมให้วันพรุ่งนี้ช่วยพิสูจน์ความรัก ให้วันเวลารวบรวมรักที่ได้จากเธอทางอีกแสนไกล ให้เราต้องเจอ ค่อยๆไป เธอจะดีไหม และจะรัก หมดหัวใจ ขอบคุณครับ โอ้ย โอ้ย
บันไดสะเทือนใช่ไหม
ในขณะที่ทุกคนกรี๊ดกร๊าดกันป้าติ๊กกำลังกล้องหลดกดกล้องอยู่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยวันนี้มี คนที่เรา ไม่ค่อยคุ้นหน้าอยู่บางคน สวัสดีครับ นี่ไง นี่สวัสดีก่อน หน้าน้องน้องด้วยนี่น้องเพลงนี่นะครับนี่เป็นน้องๆจากบ้านคาเมเลียนนะครับผมก็วันนี้เนี่ยทุกคน จะได้มอบความสุขให้กับน้องๆเหล่านี้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใคร มองไปทางน้องๆเหล่านี้เนี่ยยิ้มให้เขาได้ปรบมือให้เขาได้นะครับผมน้องทัพทิมน่ารักมาก ทัพทิมสลาง <laughs> สลางไงอยู่ให้ทุกคนไหนทัพทิมไอ้อันเด ทัพทิมรักใคร ทัพทิมใครสวยที่สุดใครสวยที่สุดน้องท่านจะเยอะเลย ใครสวย เอ้าแล้วทุกคนที่นั่งอยู่นี่สวยไหม สวยไหม นี่ ทัพทิมนะทัพทิม เล่นเส้นไงเขามาเพราะเราไง ใครเป็นเจ้าสาวพี่ทัพทิม พี่ครับผมได้เจ้าสาวแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่จะให้แม่ไปก่อนนะทัพทิมนะ เดี๋ยวอีกสักพักทัพทิมจะบิดตัวเป็นเกลียวละ